สาวเกษตร สาวเกษตร ปรินทร์เจริญชัยชนะสิน
สวัสดีค่ะ ปรินทร์เจริญชัยชนะศิลป์วันนี้ปักหมุดลงพื้นที่ที่จังหวัดตราดนะคะ แต่สิ่งที่ปรินทร์ประทับใจมากๆ ขนาดตัวเองเป็นเจ้าของโลโก้นะ ยังตื่นเต้นขนาดนี้นะคะ แต่พวกเขาไม่ตื่นเต้นกันแล้วค่ะ เพราะว่ามันเป็นผลลัพธ์ที่เขาเจอมาเป็นปีแล้วนะคะ และก็บอกเลยนะคะว่าเขาเก็บผลลัพธ์ตรงนี้นะสองวันแสนสองวันแสนมูลค่ารวมมาแล้วเนี่ยก็คือสองล้านกว่าบาทแล้วนะคะ ผลลัพธ์จากมังคุดที่เขาไม่เคยได้มาผลผลิตแบบนี้เลยนะ เป็นความภาคภูมิใจ แต่เดี๋ยวเราจะไปเจอเจ้าของสวนนะคะ จากที่เก็บแล้ว แล้วมันยังเหลืออยู่นะคะ เดี๋ยวตามปรินทร์มาเลยค่ะ ตรงนี้เลยนะคะ ก็รอเกษตรกรรอชื่นใจหลายคนเลย สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ะ นะคนไหนเป็นเจ้าของสวนนะแนะนำตัวเลยค่ะ
อ่า
แนะนำตัวเลยนี่นะคะ เจ้าของสวนชื่อ
เออสวัสดีค่ะ
ค่ะ
พัชรีสังวรนะคะ
คนนี้เป็นใครอ่ะ
สามีค่ะ
สามีโอ้โหเป็นคนดูแลต้นไม้นะคะ
คู่เพื่อนคู่ชีวิต <laughs>
โอ้โหปรินทร์สัมภาษณ์หน่อยว่า เสียงลือเสียงเล่าอ้างเขาบอกว่าสวนเนี้ยเก็บเท่าไหร่ไม่รู้จักหมดจริงไหมคะ
ปีนี้จริงเลย
สงสัยถ้าจะจริงค่ะ
จริงใช่ไหมคะ
จริงสมคำล่ำลือค่ะ
อ่าเนาะสมคำล่ำลือค่ะก่อนที่จะเราจะไปดูต้นไม้ที่มันออกดอกออกผลไม่รู้จักหมดเลยเนี่ยนะคะ เราอยากทราบว่าใครแนะนำให้รู้จักสาวเกษตร
คนนี้ค่ะ
อ่าคุณคุณอะไรแนะนำตัวเลย
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ ดิฉันจันทิมาวิสภักค่ะ ผู้แนะนำสาวเกษตรนะคะ ให้คุณพัชรีนะคะ เปิดใจใช้สาวเกษตรและผลผลิตนะคะ ดูสิคะ ตามภาพเลยค่ะ
ตามภาพเลยนะคะ
สุดยอดเลยค่ะ
เขาบอกว่ามีอ่ะมีอาจารย์คอยแนะนำด้วยจริงไหมคะเรื่องราวตรงนี้จริงไหมคะ
ค่ะ
จริงค่ะ
อาจารย์เขาเป็นใครคนไหนคะ
อาจารย์
อ่า ดี
นี่
ครับ
ค่ะ
ไพฑูรย์ค่ะ
สวัสดีสวัสดีครับ
นี่นะคะคุณไพฑูรย์แนะนำตัวแนะนำตัว
ครับผมไพฑูรย์โครัตน์ครับ อยู่อำเภอเมืองจังหวัดตราดครับ อยู่บ้านไทยวังครับ
อยู่บ้านท้ายวังนะคะ
ก็เพิ่งมารู้จักกับเจ๊เขาเรียกเขาเจ๊เจ๊ตลอดเลย
ค่ะ
ที่ บ้านอัพไลน์จันทิมานี่แหละ
อ๋อ
แล้วก็คือเราก็ไปไหนไปด้วยกันติดตามกันศึกษามาด้วยกัน แล้วก็คือมาเที่ยวก็แนะนำเข้าไป
ศึกษาข้อมูลเรียนรู้แลกเปลี่ยนช่วยกัน
นะฮะ แลกเปลี่ยนกันครับ
อ๋อ โอ้โห เนาะนี่คือความสัมพันธ์ที่บอกเลยว่าหาซื้อไม่ได้นะคะ แต่จะเกิดขึ้นได้ในอาชีพสาวเกษตรเนาะเดี๋ยวกล้องซูมมาตรงนี้ปรินทร์อยากดูผลลัพธ์แล้วค่ะจริงหรือไม่จริงมาติดตามอ่ะเจ้าของสวนมาเปิดให้ดูเลยนะ
อ่า มาเลยค่ะ
สาวเกษตร เป็นอาชีพที่บอกว่า
นี่เก็บไปสองล้านแล้วยังเหลือ
ผลผลิตนะ โดนตรงไหนใหญ่ตรงนั้น
ใช่
แต่เมื่อกี้คุยกันมานะคะ
<laughs>
บอกว่าเปิดตรงไหน
เจอตรง
เจอตรง
เจอ
นั้น
นั้น
ตรงนั้น
นี
อันนี้เก็
<laughs>
่
บแล้วนะคะเก็บ
อ้าวเก็บ
อ้
แล้วโอ้โ
เก็บเก็บอีกเก็บ
าวนี่
ห
แล้วเก็บอีก
ยังมีอีกเก็บ
เก็บเลยครับ
อันนี้
แล้วเก็บ
เก็บ
มี
อีก
เก็บเลยเก็บเลย
หลงนะคะมี
อืม
ครับเก็บเลย
หลง อันนี้แบบนี้เก็บได้เลย
ได้เลยค่ะ
โอ้โห แบบนี้คือ
เห็นไหมเนี่ย
เรียกว่าผิวสวยใช่ไหมคะ
ค่ะนี่
ผิวสวยผิวงาม
ผิวผิวงามที่สุดเลยอย่างเงี้ย คือลักษณะผิวดีได้ราคา
ลักษณะ ผิวดีได้ราคา
สามารถตั้งราคาเองได้เลยอย่างเงี้ย
ตั้งราคาเองได้ โอ้โหพ่อค้าคนกลางเดือดร้อนแล้วนะคะ ถ้าเขาตั้งราคาได้นะคะ ให้ดูนะ โอ้โหจริงเหรอคะเนี่ยว่าเก็บไปแล้วอะ
เยอะมาก
กล้อง
<laughs>
ค่ะเยอะมาก
ซูม
เยอะนะ
สุดยอด
เนาะ
สุดยอดอะ
จริงจริงเป็นเรื่องจริงที่ว่าเราใช้สาว
ดกทุกต้น
อยากให้
เกษตร
ค่ะ
เล่าค่ะ เมื่อกี้ปรินทร์เกริ่นไปนะ
อืมอืม
คืออยากให้เล่าจากปากเจ้าของเลยว่าที่บอกว่าไม่เคยได้ผลลัพธ์แบบนี้เรื่องจริงไหมเล่าเลยค่ะเล่าเล่าให้ผู้ชมฟังเลย
จริงค่ะ เพราะปกติเราก็เป็นเป็นเกษตรกรคนหนึ่งอะแต่เราก็ใช้แบบเคมีทั่วๆไปตามที่ว่า คือที่ใช้ตามทั่วๆไปคือใช้เคมีตอนนี้มาเจอ upline ของจันที่มานี่เขาแนะนำกัน
ค่ะ
ก็เลยตอนแรกก็กึ่งกึ่งเชื่อมั่งไม่เชื่อมั่ง
คือไม่ค่อยเปิดใจเรื่อง
แต่ ใช
ยังไม่ค่อยเปิด่ใจ
นี้มันเหลือเชื่อ
อะไรจะมาดีเท่าเคมีเราคิดอย่างนั้น ใช่ไหมตอนนี้น้องมาแนะนำ
ค่ะ
upline กับมันแนะนำให้ เราก็จะใช้ ตั้งแต่ใช้มารู้สึกว่ามันจะดี เราเรา คือเราสามารถจับแตะต้องได้ คือเห็นผลผลิตที่ว่าดีดีจริง
เอาเป็นว่าที่ผ่านมาผลผลิตแบบนี้ไหมคะ
ๆไม่ใช่ ไม่ไม่ไม่
ตั้งแต่ทำสวนมาเลย
ไม่ไม่ไม่
ไม่ไม่เคยเจอ
ไหมคะ
ผิวก็ไม่ได้
ไม่เคยเจอ
ใช่
สภาพต้นก็แย่ตอนที่มาครั้งแรกนะคะสภาพต้นไม่ได้เลยเป็นหนี้ด้วย
เป็นหนี้เขามาตลอดเลย
เอาพูดเรื่องนี้เลยค่ะ สาวเกษตรมาช่วยปลดหนี้จริงไหม
เป็นหนี้ จริง ปีนี้หนี้หลุดเลยอ่ะ
นี่หลุดเลยอุ้ยขนลุก
พอมาเจอ ขอ
ขอตบมือ
อ่ะ
ตบมือจริงๆนะเนี่ย
ขอตบมือหน่อย
โอ้ยปรบมือปรบมือปรบมือ
โอ้ ยสุดยอด
จริงนะ
เจ้าที่เจ้าทางเอาซะ
จริง เรา
ใช่ไหมคะ
ขนลุก
ทำอืมเราทำมาตลอดนี่เป็นหนี้เป็นสินมาตลอด
ดูดิ
แล้วมาเจออุ้ยนี่ขนลุกเลยเนี่ย
โอ้โห
นี่นะ
สาธุสาธุ
ขอบคุณมาก ๆที่เล่าความจริงนะคะ
ก็เรียกว่าแล้ว
เราสามารถปลดหนี้ปลดสินได้เพราะว่าเรามามาใช้ของสาวเกษตรนาโน คือคือใช่ไหม
ช่วยลดต้นทุนเนาะ
ค่ะสาวเกษตรเนาะสาว
นะเราพูดให้ผิดนะ อืมอืม
เขาติดกัน
เกษตรปลดหนี้เลยใช่ไหม ใช้คำนี้ได้เลย
ได้เลย
โอ้โห อันนี้ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเก็บไปแล้วอะ
ทีนี้หลังจากนี้ไปก็คือการเก็บ
เก็บไปแล้ว
เก็บกำไรแล้วกำไรอีก
แล้วอีก
เออ
ประมาณ
เรามาพูดถึงการลงทุนตอนซื้อซื้อเท่าไหร่
อีกประมาณเดือนครึ่ง
ซื้อสาวเกษตรไปไปกี่บาท
ก็ซื้อตอนแรกก็ซื้อตอนแรกทยอยจากความไม่เชื่อเขาจะซื้อแบบว่าทีละเซต
ใช่ใช่ ก็ใช่
สามพันห้าเจ็ดพันแต่พอเริ่มดีเขาก็ซื้อเป็น
ใช่ อืม
diamond นะคะ
ใช่
ซื้อเป็น
เป็น
ยก
ไดมอนด์
diamond
เป็นชุดๆไปเลย
เป็นชุดๆไปเลยเอาละกันมูลค่ารวมๆทั้งสวนที่ใช้สาวเกษตรเนี่ยประมาณเท่าไหร่ถึงแสนไหม
เป็นชุดใหญ่ๆ
ไม่ถึง
ประหยัดม
ไม่ถึง
ไม่ถึง
าก
แสน
จริงๆ
ไม่ถึงแสนเอาเท่าไหร่คร่าวๆที่พอจำได้
ประมาณ ประมาณนะสองเซต ไม่ถึงประมาณสองเซตอะหกหมื่นถึงหกหมื่นยังเจ็ดหมื่นก็ยังอยู่นะ
สองเซตใหญ่ สองเซตใหญ่ รวมๆประมาณเจ็ดหมื่น
อ่ะเอาตีซะเจ็ดหมื่น
ยังอยู่นะยังไม่หมดนะ
อ่าอ่าเจ็ดหมื่น
ค่ะเจ็ดหมื่นยังไม่หมดนะคะ แล้วผลลัพธ์ได้มาสองล้านอัพเนี่ยคะกำไรเกินควรไหมเนี่ย
ว้า วสุดยอด
ปรบมือรัวๆเลยค่ะ
เป็นเรื่องจริงอ่ะ
สุดยอดจริงๆ
เป็นเรื่องจริง
เป็นเรื่องจริง
คือ
ไหมคะโอ้โหปรินทร์นี่คือว่าในใจนี่ชุ่มฉ่ำมาตื้นตัน
เรื่องจริง เรื่องจริง
ประหยัดสุด
ใจอ่ะ มันมันปลื้มอะค่ะมันมันได้ขนาดนี้เลยเนาะโอ้โห อย่างนี้ต้อง
ๆมีทุกครัว
ต้องบอกให้คนที่ยังไม่มั่นใจค่ะว่าจะใช้สาวเกษตรดีไหมให้ความมั่นใจได้ไหมคะ
ค่ะ
ใกล้ๆกล้องซูมมาใกล้เลยอ่ะ
ค่ะ สวัสดีครับเพื่อนชาวสวนทุกๆคนนะถ้าเราเป็นชาวสวนด้วยกันเนี่ย เราจะบอกจากใจจริงเลยว่าเราใช้ของ สาวเกษตรนาโนเนี่ยไม่ผิดหวัง
สอเกษตร
ลดต้นทุน นี่ขึ้นมาประมาณสี่ร้อยกว่าต้นนี่เราใช้ประมาณสองชุดก็
เจ็ดหมื่น
ก็เจ็ดหมื่นแต่ของยังเหลือ ยังใช้ไม่หมด
ถือว่าประหยัดมากๆแล้วรับไปแล้วสองล้านอัพ
อ่ายังใช้ไม่หมด รับไปแล้วสองล้านกว่าแล้ว
โอ้โห
เราสามารถปลดหนี้ได้
แล้ว
แล้วยังเก็บไม่
ปลดได้จริงๆ
นี่ได้
หมดอีก
นะ
ปลดหนี้ได้จริงๆ
จากที่ว่าไม่เคยขายได้วันละสี่หมื่นห้าหมื่น
นี่
มาระยะนี้เราขายได้วันห้าหมื่นกว่า
หรือสามสิบตันเลย
โอ้โห
ประมาณ
ห้าหมื่นกว่า
ห้าหมื่นกว่าที่ว่าสองวันละสองวันละ
จากสี่ร้อยกว่าต้น
สองสองวันแสน
วันแสนเป็นเรื่องจริง
แสนอัพ
ถ้าราคายังอยู่คงแบบนี้ก็คิดดูเหอะเนาะ
เอาเป็นว่าในสวนเนี่ยนะคะเป็นทองคำเป็นมูลค่าที่นับไม่ได้แล้วกันนับต่อจากนี้เพราะว่าต้นมันจะสวยงามมันจะแข็งแรงโอ้ยยิ่งเปิดเปิดตรงไหนเจอตรงนั้น
ยังอยู่อีกเยอะ สมบูรณ์มาก เจอตรงนั้น
ผิวขาว
โอ้โห
เปิดตรง
มาก
ผิวนวลเลย
ไหนเจอตรงนั้น
ผิวนวล
นะคะ
กล้องซูมค่ะกล้องซูมมาทางนี้เลยนะคะนี่คือ
มากฮะ นวลมาก
ผิวจะสวย
เก็บไปแล้วนะ
สวยจริงๆนะ
เก็บไปแล้วตั้งแต่เดือน
มี
ตั้ง
กุมภา
นา
เดือน
สิบเจ็ดมีนา
สิบเจ็ดมีนา
มีนาสิบเจ็ดมีนามีนาเป็น
เจ็ดมีนา
สิบเจ็ดมีนาโอ้โห
วันแรก แล้วก็เก็บมาวันทุกวันตลอด
ทยอยเรื่อย
เก็บมาทุกวันตลอดนะคะ
แล้วยังผลผลิตออกได้เรื่อยๆให้เราเห็นเนี่ยโหเรียกว่าลูกเสมอด้วยสวยมากๆ
เก็บวันแปดร้อยกว่าโล
วันแปดร้อยกว่าโลโอ้ย โลละเท่าไหร่คะ
เมื่อวานเราได้หกสิบเอ็ดบาท
เมื่อวานได้
รวม
อ๋อค่ะ
ๆเทเลยทุกลูก
รวมด้วย
ออกจากสวน
คือเททุกลูก
ปกติต้องคัดนะคะปกติถ้าคัดเนี่ยก็คือราคาพวกดอกอย่างที่บอกว่าถ้ามันเป็นลูกลูกเล็กๆแต่อันนี้ก็คือเขาเรียกว่าส่วนมากที่มันจะเสมอ
อ่าถ้ามันลูกเล็กอ่าถึงได้ลงคัดเอง อืม
ที่ที่เท่าที่มาลงพื้นที่ดู
ตอนนี้เราไม่ต้องคัดเทเลย
เทเลย
อ๋อไม่ต้องคัดเลยเขารับราคานี้เลย
อย่างที่บอกว่าตั้งราคาได้
อ่า
ตั้งราคาได้
ตั้งราคาได้เอาละค่ะ
ถ้าไม่ให้เราก็ไปต่อ
อ่าใช่ไหมตั้งราคาได้
แต่แม่ค้ายอมแม่ค้ายอม
หิวเขาก็อยากได้แล้วพวกน้อง
โอ้
แม่ค้า
เห็นผิวอ่ะ
โห
ยอม
เชื่อแล้วค่ะว่าปลดหนี้จริงๆเพราะคนที่ปลดหนี้เนี่ยเขาจะอ่าสดชื่นหน้าบานอย่างนี้แหละค่ะอาสามีมาใกล้ๆค่ะนะนี่คือคนที่สร้างขวัญและกำลังใจแล้วก็ดูแลสวนใหญ่ๆแบบนี้ใช่ไหมคะ
สดชื่นพูดจากใจนะ ผู้อยู่เบื้องหลัง
คนนี้นะ
ผู้อยู่เบื้องหลังนะคะ
อยู่เบื้องหลัง
เนี่ยต้องอยู่เบื้องหลังนะคะโอ้น่ารักมากเป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะคะปรินทร์ขอฝากค่ะอาชีพนี้เป็นอาชีพอิสระนะคะอาชีพเกษตรกรเนี่ยนะคะแล้วถ้าเกิดว่าใช้สาวเกษตรก็จะเป็นอาชีพเดียวกับเราคืออาชีพสาวเกษตรเนาะคือดูแลคนที่เขาต้องการปลดหนี้
ค่ะ
ต้องการเหลือกินเหลือใช้นะคะ ขอให้อาชีพนี้อยู่ในบ้านคุณอีกอาชีพหนึ่งเนาะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณเจ้าของสวนนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
คุณค่ะ
ขอบพระคุณผู้เปิดโอกาสให้เขาได้รู้จักสาวเกษตรเนาะค่ะ ข้อมูลดีๆอย่างนี้ต้องส่งคลิปให้กับคนที่คุณรักนะคะ ใครที่ต้องการปลดหนี้เหลือกินเหลือใช้ต้องทำอาชีพสาวเกษตรสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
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 สาวเกษตร สาวเกษตร ปรินทร์เจริญชัยชนะสิน